ได้เวลา เอาดีเข้าตัว
วันนี้คุณเป็นใครกันครับ สวัสดีครับ พบกับผมชัชวาลแสงปรีดีกรและรายการเอาดีเข้าตัว รายการที่จะคอยมาหมั่นเติมวิตามินดีดด้วยเรื่องราวแล้วก็แรงบันดาลใจ เพื่อเพิ่มพลังและภูมิต้านทานในการใช้ชีวิตให้กับพวกเราในทุกๆวัน เมื่อครั้งที่แล้วนะฮะผมพูดถึงเรื่องราวของการจับผิดแล้วก็จับถูกนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยเราถูกจับผิดนะฮะหรือว่าเราอาจจะถูกคนอื่นตัดสินนะครับในสิ่งที่มันอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องจริง ในวันนั้นเนี่ยในฐานะคนที่จับผิดนะครับผมชวนให้ทุกคนเนี่ยลองเปลี่ยนจากการที่เราเป็นคนไปจับผิดคนอื่นให้กลายมาเป็นคนที่ไปจับถูกคนอื่นแทน แต่ว่าในขณะเดียวกันนะฮะถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ถูกคนอื่นจับผิดนะครับคนอื่นเข้าใจเราผิดเราจะแก้ปัญหาสถานการณ์แบบนั้นเนี่ยได้ยังไง วันนี้เนี่ยผมก็เลยมีเรื่องราวนะฮะ ที่จะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นนะฮะหรือว่ารู้สึกถึงวิธีการในการที่เราจะแก้ปัญหาเมื่อเราต้องตกอยู่ในสถานการณ์นั้น ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วไปฟังพร้อมกันได้เลยครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะฮะผมได้ไปอ่านเจอมาจากหนังสือเรื่องเพราะเราก้าวเดินจึงเกิดทางของพี่ตุ้มหนุ่มเมืองจันทร์นะครับโดยที่เรื่องราวในวันนี้เนี่ยพี่ตุ้มเขาได้ยกตัวอย่างนะครับถึงเรื่องราวระหว่างหลวงตากับเด็กวัดขึ้นมานะฮะ เรื่องราวนั้นก็มีอยู่ว่า วันหนึ่งนะฮะหลวงตาเนี่ยได้กลับจากการบิณฑบาตนะครับแล้วก็เจอเด็กวัดคนหนึ่งนั่งร้องไห้อยู่ ด้วยความเมตตาหลวงตาก็เลยเดินเข้าไปถามเด็กน้อยคนนั้นนะฮะว่าเป็นอะไรทำไมถึงมานั่งร้องไห้อยู่แบบนี้ เด็กน้อยคนนั้นนะฮะก็ตอบหลวงตากลับไปนะครับว่าเขาเนี่ยถูกใส่ร้ายว่าเป็นขโมยเนื่องจากว่าตัวของเขาเนี่ยรับหน้าที่ในการเข้าไปปัดกวาดเช็ดถูในหอพระบ่อยๆ ทีนี้ปรากฏว่าเงินบริจาคในหอพระเนี่ยมันหายไปนะทุกคนก็เลยใส่ร้ายนะฮะทุกคนก็เลยคิดว่าตัวของเขาเนี่ยต้องเป็นคนที่ขโมยเงินแน่ๆเพราะว่าเป็นคนเดียวที่เข้าไปในบริเวณนั้นเนี่ยบ่อยที่สุด ทั้งๆที่เด็กคนนั้นนะฮะเขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้ทำนะครับแล้วก็เขาพยายามบอกคนอื่นแต่คนอื่นเนี่ยไม่มีใครเชื่อเขาเลย จากนั้นเด็กน้อยก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นต่อไป หลวงตาก็เลยนั่งลงแล้วก็บอกกับเด็กน้อยว่า เจ้ารู้ไหมว่าในตัวของคนเราเนี้ยมีคนอยู่สามคนด้วยกัน คนแรกก็คือคนที่เราอยากจะเป็น คนที่สองคือคนที่คนอื่นคิดว่าเราเป็น แล้วก็คนที่สามก็คือตัวเราที่เป็นเราจริงๆ เด็กน้อยนะฮะก็เลยนิ่งนะครับแล้วก็ฟัง ซึ่งหลวงตาก็พูดต่อไปนะฮะว่าเราทุกคนเนี่ยล้วนมีความฝันแล้วก็ความฝันเป็นสิ่งที่สวยงามเป็นพลังให้เราก้าวเดินต่อไป บางคนอยากเป็นดาราบางคนอยากเป็นนักร้องบางคนอยากเป็นนักธุรกิจที่ร่ำรวย ความฝันนั้นนะฮะส่งเสริมให้ ตัวเราคนแรกเนี่ยเกิดขึ้นซึ่งนั่นก็คือคนที่เราอยากจะเป็นนั่นเอง ส่วนคนที่สองนะฮะเป็นคนที่เราไม่ได้คิดเราไม่ได้ฝันเราไม่ได้อยากจะเป็นแต่ว่าคนอื่นเนี่ยเป็นคนกำหนด คนอื่นมองว่าเราเป็นคนอย่างนั้นเราเป็นคนอย่างนี้บางทีก็เป็นคนดีเลิศจนขนาดที่ตัวเราเองเนี่ยได้ยินได้ฟังก็ยังรู้สึกอายเพราะว่าจิตใต้สำนึกบอกว่ามันไม่จริงนะฮะหรือว่าบางครั้งเนี่ยก็กลายเป็นคนที่เลวร้ายนะจนแทบจะรับพฤติกรรมไม่ไหว แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเรารู้อยู่นะฮะว่าเราเนี่ยไม่ได้เป็นคนเช่นนั้น อย่างเช่นเรื่องราวของคนขับรถสิบล้อนะฮะซึ่งหลวงตาเนี่ยเขายกขึ้นมาอธิบายเพิ่มเติมเขาบอกว่ามีคนขับรถสิบล้อนะฮะที่จอดรถอยู่ข้างทางปรากฏว่าอยู่ดีๆนะฮะก็มีคนขับรถชนคนตายแล้วศพเนี่ยมันก็กระเด็นมาอยู่ใต้ท้องรถสิบล้อ พอคนขับเจอศพอยู่ใต้ท้องรถนะฮะก็ขับรถหนีทั้งๆที่ไม่ได้ขับรถชน ซึ่งพอใครเห็นเข้านะฮะก็ ร้อยทั้งร้อยเนี่ยต้องคิดว่าเขาเป็นคนขับรถชนคนตาย เพราะว่าสังคมเนี่ยมองว่าคนขับรถสิบล้อเป็นคนยังไง คนขับรถสิบล้อเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเป็นฆาตกรแล้วก็ต้องขับรถชนคนตายอย่างแน่นอนแต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าเราเนี่ยขับรถสปอร์ตนะขับรถหรูนะครับคนเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะไม่ตัดสินใจหรือว่าไม่ตัดสินว่าเราเนี่ยเป็นคนเลวได้เร็วขนาดนั้น หลวงตายังยกตัวอย่างเพิ่มเติมนะฮะถึงสมัยที่หลวงตาเนี่ยยังไม่ได้บวชนะครับแล้วก็เคยไปส่งเพื่อนผู้หญิงที่มีสามีแล้วเพราะว่าบ้านอยู่ในซอยเปลี่ยวนะครับแต่ว่าส่งได้เพียงแค่สองครั้งเนี่ยก็เป็นเรื่องนะฮะชาวบ้านเริ่มซุบซิบนินทาว่าหลวงตาเนี่ยเป็นชู้กับเมียชาวบ้าน หลวงตานะฮะสอนต่อนะครับบอกว่าคนที่สองในตัวเราเนี่ยเรากำหนดไม่ได้เพราะว่าเป็นโลกในมือคนอื่น บางคนก็มองเราในแง่ดีบางคนก็มองเราในแง่ร้ายมองผ่านกระจกสีดำในใจตัวเองซึ่งเราเนี่ยต้องจำเอาไว้นะฮะว่าทุกครั้งที่เราว่าคนอื่นเลวว่าคนอื่นไม่ดีนั่นเท่ากับว่าเราเนี่ยประจานความมืดดำในใจของเราออกมาเพราะว่าเราเนี่ยคิดไม่ดี ตัวตนที่ไม่ดีของเรามันถูกสะท้อนออกมาจากความคิดที่ไม่ดีของคนอื่นนั่นเอง ฟังมาถึงตรงนี้นะฮะเด็กน้อยเนี่ยก็เลยถามหลวงตานะครับว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดว่ามันเกิดสถานการณ์แบบนี้นะฮะเราจะต้องทำตัวอย่างไรเมื่อโดยเฉพาะที่เราต้องเจอคนอื่นมองเราแบบนี้อยู่บ่อยๆอยู่เรื่อยๆ หลวงตานะฮะก็เลยตอบลูกศิษย์คนนี้นะครับบอกว่า ถ้าเกิดสถานการณ์แบบนี้ขึ้นมาให้เราเนี่ยนึกถึงคนที่สามที่อยู่ในตัวเรานั่นก็คือตัวเราที่เป็นตัวเราเองจริงๆ หลวงตาสอนนะครับบอกว่าต้องพยายามเข้าใจจิตใจมนุษย์นะฮะแล้วก็เรียนรู้ว่าความเข้าใจผิดนั้นเนี่ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้เสมอ และที่สำคัญก็คือว่าเราห้ามใจใครไม่ได้แต่ให้คิดเสมอว่าสิ่งใดที่เราทำไม่ได้นะฮะไม่ได้คิดไม่ได้เป็นเราก็ไม่ควรให้ความสำคัญกับสิ่งที่คนอื่นยัดเยียดให้ และให้ลองคิดดูนะฮะว่าเขาเหล่านั้นเนี่ย น่าจะเป็นคนที่น่าสงสารเพราะว่ามีเวลามากในการมองคนอื่นแต่ไม่มีเวลาในการที่จะมองดูตัวเอง และที่สำคัญนะฮะหลวงตาบอกว่าถ้าเจอคนแบบนี้อย่าลืมที่จะแผ่เมตตาให้กับเขาเหล่านั้นไป นั่นก็เป็นเรื่องราวนะฮะที่อยู่ในหนังสือเรื่องเพราะเราก้าวเดินจึงเกิดทางนะครับ ทีนี้กลับมาที่คำถามที่ผมถามไว้ตอนต้นนะฮะว่าวันนี้เนี่ยคุณเป็นใครนะครับ ถ้าเกิดว่าในตัวของเรานะฮะมีคนอยู่สามคนอย่างที่พี่ตุ้มหนุ่มเมืองจันทร์เขาเล่าไว้นะฮะณวันนี้เนี่ยเราเป็นคนแรกเราเป็นคนที่สองหรือว่าเราเป็นคนที่สาม ผมหวังว่าทุกคนนะฮะน่าจะมีความสุขกับการไล่ตามความฝันสำหรับการที่จะกลายเป็นคนคนแรกนะฮะแล้วก็เลิกกลุ้มอกกลุ้มใจนะฮะกับการเป็นคนที่สองในสายตาของคนอื่นนะฮะเพราะว่านั่นเนี่ยไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ หรือว่าอย่างน้อยที่สุดนะฮะถ้ายังเป็นคนแรกไม่ได้ อย่างน้อยเป็นคนที่สามนะฮะเป็นตัวเราที่เรารู้อยู่นะครับว่าเราเป็นคนยังไงอย่างน้อยแค่นั้นก็น่าจะดีน่าจะเพียงพอแล้วก็น่าจะทำให้เราไม่เป็นทุกข์ได้แล้วครับ และปิดท้ายวันนี้ด้วยโคตรดีโคตรโดน เขาบอกไว้ว่า I am who I am, not who you think I am, not who you want me to be. I am me. ท่องไว้นะฮะว่าจงเป็นตัวของตัวเอง อย่าเป็นตัวเองที่คนอื่นคิดว่าเราเป็น หรือเป็นคนที่คนอื่นอยากให้เราเป็น แค่เป็นคนที่เราเป็นเท่านั้นพอครับ อย่าลืมกลับมาเอาดีเข้าตัวกันได้ทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ พร้อมกด subscribe ในทุกช่องทางที่คุณฟัง รวมถึงกดไลค์ กดแชร์ เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับเพื่อนๆของคุณผ่านทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย สุดท้ายนี้ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆของพวกเราทุกคน สวัสดีครับ
March winds and April showers make way for sweet May flowers, and then comes June, the moon and you.